สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับผม พอดีออกมาจากโรงพยาบาลราศีสไลยพี่น้อง มื้อนี้ครับ เดินทางมาฮอดช่วงบ้านบัวหุงครับผม มาเจออุบัติเหตุครับ เป็นรถกระบะครับ ขี่ตกลงไปในข้างทางพี่น้อง เป็นอุบัติเหตุครับ รถตกลงไปในข้างทางเนาะ นี่ครับ เป็นถนนราศีอุทุมพรครับ ตรงนี้เป็นเพชรน้ำมูลเนื้อย่างหมูกระทะพี่น้อง นี่ครับ ก่อนถึงปั๊มพีทีประมาณ 500 เมตรครับผม นี่ครับรถกระบะ สภาพรถกระบะ น่าจะเป็นไฮลักซ์วีโก้ครับผม นี่ครับรถกระบะ หมายเลขทะเบียน เบิ่งพี่น้อง เผื่อบางคนก็เอาไปเสี่ยงโชคนะครับผมนี่ เบิ่งแล้วคือสิตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องนี่ สภาพครับผม สภาพรถเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้อง นี่ครับ สภาพเบิ่งต้นไม้พี่น้องนี่ ส้นต้นไม้ครับผม ตกลงไปข้างทางครับ นี่ ฮอยเพิ่นลากขึ้นไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าลากบ่ได้นะ นี่ เลยอยู่สภาพแบบนี้ครับผม โอ้ สภาพรถนี่ เละเลยพี่น้องนี่ น่าจะตกลงไปตรงนู้นครับผมนี่ บัดนี้ฮอยรถมันลากขึ้นมานะ ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาครับ ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นครับผม ก็ผู้ใช้รถใช้ถนนก็โปรดระมัดระวังครับ สภาพรถ ไม่รู้ว่าคนขับเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าผมเดินทางกลับมาจากราศีสไลยครับ มาพ้อพอดีนะ ดูสภาพแล้วน่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับผมนี่ นี่ครับ คงจะเป็นช่วงฝนตกนะครับผม รถไฮลักซ์วีโก้สีขาว ช่วงนี้ก็ประมาณ 8 โมงของวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ครับผมนี่ ช่วงนี้ก็รถหลายครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ